ผมนำอยู่คือแตะการยังว่ายันมือ
อืม ได้มาแล้วก็ยากนำล้างนี่
หึ
โพดโพ
จมโพด
เออ โพด
ไปหาบ่ได้ก็ป้อย
อืม ได้มาแล้วก็ยาก
ไปหาพ่อได้หลายกับป้อยเมื่อยเจ็บ
ก็บ่ต้องเอาเฮ้ยถ่ายคลิปได้แหละป้าไปให้ผู้อื่นโทรบอกเขา
อือ
มาถ่ายคลิปซื่อ
ได้
นะพี่น้องจ๋ากราบสวัสดีตอนบ่ายๆกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยล้างเห็ด
อืมได้ได้ไล่ก็ได้
นะ
จ้ากินข้าวแล้วแล้วก็พากันมาล้างเห็ด
ล่างแล้วก็สิไปต่อว่าจะ
ล้างแล้วแล้วก็สิไปต่อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า
อืมได้หลายมาก็ยากก็คือแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเตะกระบุกเตะกระซ้ำมาแล้วก็ยากขูดยากล้าง เออ
นี่ แต่มาลาก็ยากหมู่นี่
อืม
เบิ่งแน่นี่
พี่อีกกระซ้ำหนึ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย
ว้าวเมื่อยเด้เนาะ
ขี้ดินนะพี่น้อง
อันนี้ได้เถอะเฮ้ย
อันนี้เห็ดละโงกจ้า อืม
ตัดตัดติดออกก่อน
เห็ดขาวก็มีพี่น้องเอ้ยมีแต่สารพัดเห็ดจ้า
แล้วก็มีอันนี้เห็ดขาวไว้ใส่แกงหน่อไม้เนาะอันนี้ก็ใส่ด้วยกันเลยเนาะ
จ้า
ล้างไว้ใส่ถุงไว้เลยเนาะ
จ้าบอก
จ้า
ได้นะ
เออไปทางไหนจะยาย
ข้อยไปเอามาเบิดแล้วซุเจ้าบ่ไปก็อย่าเออ
เอาไปหาเห็ดเราอื่น
ข้อยเอามาเบิดแล้วเห็ดนั่น
เอาได้บอกสิไปเอาเฮ็ดละโงกปลูกยาย
อืม
นี่ก็สิอยากเห็ดปวกแล้วบ่
เขาเบื่อแล้วบ่เห็ดปวกนะ
บ่สิ
หื
เบื่อแล้วบ่เห็ดปวกนี่สิไปเอาเห็ดละโงกบ่บัดนี้
กับบ่แม่นเบื่อมันเมื่อยขูดแหละ
เมื่อยขูดนี่แหละเนาะ
จะล่างเฮ็ดละโงก
อืม โอ้ย พี่น้องเอ้ยอืม นี่แหละจ้า
สมพื้นแต่มันไปมันบ่พอหยัง
พ่อก็เมื่อยเนาะนี่แหละบ่พ่อก็พ่อหลายโพดหลายโพ โอ้เฮ็ดแนวใดซั้นน่ะอืม
พอลาก็งามกันละบ่
มีแต่ดอกเฒ่าๆอืม
ดอกเฒ่าๆคือผู้เห็นนี่
คือบ่เห็นนี่
ว่านแห้งแล้วนะเฮ้ยได้ได้สี่หาหมูกะ
เฒ่าเบิดเนาะ
เข้าจนเบิด
อืม
นั่นน่ะแล้วบ่พากันเข้า
นางตุยป้อยอีห้าผมมากินข้าวต้มมัดอยู่นี่มันก็บอกเก็บเอานะ
อืม สิแกะกระต้มผัดลอยๆไปว่าทิ่มลงไปในบ่อนไก่เฮ็ดเพราะว่ายางเฉยๆไปก็
อืม
บ่แม่นเจ้าของนะบ่กินนั่น
เออ
เออก็หัวมันน่ะแล้ว
เจ้าของบ่ได้ถือไปกิน
น้ำที่เท่าไหร่เนี่ย
อืม
น้ำนึ่งนี่แหละ
น้ำหนึ่ง
น้ำแช่นี่แหละล่างนี่ก็สิคนเอาบัดนี้เอา
น้ำหนึ่ง ได้หลายลีลอมพี่น้องเอ้ยคันแม่นจุ่มน่ะแต่สิคัก อันนี้ผัดบานจุลุจุลวยอยู่
โอ้ยของเล่นจูบของบ่ล่างเอาไว้ให้มันบานคะแนนบานก็เอาไว้ให้มันเปื่อย
อืม มันจั่งล้างง่ายบ่
คะแนนล่างมาแล้ว
อืม
อาศัยว่ากี่ข้าล่างและทีมน้ำ
ล้าง
อืม ได้พี่น้องเอ้ยเต็มกระชาม
เฮ็ดระบาดแห้งอะไร
ปีนี้แห้งซะดีนี่แหละมันออกลายเนาะไม่ใช่ก็ออกบ่า10ปีบ่า4-5ปีก็ออกคือเก่าว่าเฮา
ปีนี้น่ะเฮ็ดหลาย อืม
อ้าหม้องบ่หม้องบ่เป็นตาเอายังออกคือเนาะ
โพนเว้านี่ก็ มันพ้นดีมันก็แนวนี้แหล้วกันพ้น
โอ้
อืม
บ่ดีมันเพิ่นสิบืนได้มันก็โปกมันก็บ่ทำงานติ
ผัวบ่ทำงาน
การบ่งานบ่มา
ผลมา ผลมาไวพี่น้องเอ้ยเรื่องของเรื่องก็ได้
งานบ่มา อย่าคือว่าพวกพวกน่ะก็งานบ่มีอะเด้นอนอยู่
อืม
งานบ่หลายกันมากก็ได้เลยพากันหยุดหลายกว่า
อืม
งานก่อสร้างบหลายงานไม่เข้า
ก็ปล่อยให้ลูกน้องผู้ส่ำหนึ่งไปเฮ็ดซะ
ได้
พวกปีนี้ทำงานหนักแล้วขนาด
อืม
เบิ่งแต่เมาออกลายเมาเฮ็ดปวกเมานะ
แขวบ่ได้ยั่งนะเนาะแขวน่ะ สิไปหากินแต่อันพาเฮือนเขาเด้อนางปวกเอ้ยเออหาขุดดินเล่นพุ่นอย่าไปขึ้นเฮือนเขาเลยเด้อ
ก่อสร้างเฮ็ดปวก
อืม
พวกอันผู้มันก่อสร้างน่ะมันบ่ได้หาขึ้นเรือนเด้อมันเป็นคนรุ่นเด้อพวก
อืมบ่เห็นบ่
พวกขึ้นเรือนน่ะพวกบ่มีเวียกเด้อพวกหากินไม้นะ
ปวกควงอัน
อันนี้พวกเฮ็ดตามเฮ็ดมันโคมเด้อ
ปวกกระโตดบ่ปวกกระโตดบ่คือว่าปวกอันดำๆนะ
ปวกอันนี้มันมีบุญคุณกับเฮาได
อืมมันบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดขึ้นเรือนนะพวกหากั้นหมู่จุดขีดซอด
ขึ้นเฮือนเล่นบ่บ่มีเวียกมีงาน
แล้วประกาศมา อันเฮ็ดให้หมู่นาไข่นานุ่มอีกบ่
อืมโพดโพพี่น้องเบิ่งไปล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อปะจิบ่บ่จ้า
อะไรอยู่ใส่ของให้ของขวัญวันเกิดเมีย
อืมบ่สอนพี่น้องเอ้ยส่วนไปสอนฮวกว่าซ่าน
เหี้ย
หมู่ล้างเฮ็ดอยู่รุ่นๆเพิ่นสิไปอยากกินฮวกอีกแหละ
บ่ได้อยากกินฮวกได้ยันปากน้อย
ยันปลาเป็นอะไรมึงสิ
ปากมันห้อมนะบ่เห็นบ่
มันให้อะไรพี่ตุ๋ย
หึ
มันให้อะไร
มันปากห้อมไหม
จับแล้วมันเป็น ปากกระบอกกระบอกอยู่บ่
ปลากระบอกกระบอกบ่ว่าแม่นปลาปลาคาร์ปบ่นะไปล้างไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง
ตามันออก
มามาพี่น้องล้างก่อน
อืมเอามาเสื้อมานี่สิไปพังนี่
บ่เห็นหาทางในกรอบเครื่องนั้นยังออกเฉยๆ
อืม
เม็นแล้วของเพิ่นสิไปหาพังไว้น้ำป่าน้ำโด่งนี่
โอ้สุดยอดมาก
มันสิเป็นน้ำเชื่อมันบ่มันเป็นอยู่โปกไปโจมเอาข้อโปกมันไต
โอ
อืม
นี่นะ
้ยก็ไปหาพังไว้น้ำหัวโพนหัวหยานั่นแหละ
เมื่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยล้างเฮ็ดนี่ก็ได้เพื่อสิแล้วจ้า
แม่น้ำเกลือมีไหม
บ่แม่นของง่าย
นี่เด้ผู้เกลือนี่
เออต้องใส่เกลือนะ เกลือเยอะๆ
ต้มน้ำลวก
มันจะออกไว
อืมไข่เป็นเปื่อย
เอาจนมันเค็มพวก
น้ำเกลือ
เออโลดในทงนะครับบ่พ่อค่ะ
อืมล้างของเจ้าก่อนได้
แม่เจ้าลากไป
พวกคนน่ะแดงอันนี้แล้ว
เพิ่นมานเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เบิดซะเนาะเกลือแม่นางเบิดซะเนาะ
โอ้ยยังอยู่ในทงนะครับบ่พ่อเขาไปเอานั่น
พอใส่ลีได้ล่าง
เออใส่แล้วนะ
ใส่เกลือลีรอนะ
ในทงนั่น
แป้งนัวมากพี่น้องขันศก
มันจบไปแล้วเนาะเอายังมาความมาละมาขูดออกไปเลยเนาะ
เพื่อนให้วายเอาสกอตไบ
เพิ่นเอาละสกอตไบรท์มาให้
อันนี้กายับให้หมูเขาน้ำเน
เอาแป้งนั่น เอาแป้งนะกว่าแป้งทุกเขียวนะมันอยู่
เฮ้ย
โอ้ย
เห็ดปวกเน่า
เห็ดปวกยังจะมาเน่าบ่ดอกนี่นะบ่
อันนี้มันคือมาสวดอยู่คือหัวนมเจ้าแต่มันแตกมันแยะอยู่
อืมอันนี้แหละกว่าดอกเดียวตอนได้มองหน้านั้นแต่มาว่านมข่อยห้าวจนมันบาดมื้อนี้ข่อยย่างลาย
บ่ เนาะ
โอ้โหจนได้กำไว้เก็บนม
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอ้ยซีมื้อนี้หัวนมแตกนี่
อืม
จนได้กำนมไว้เพราะว่ามาเฮิงตั้งแต่เฮิงจนนมห้าว
ว้านมห่าวว่าซั่น
อืม บ่
จนหัวนมแตก
อืม
เฮ้ย
นมมาบ่
จนได้โพโทโพขึ้นมา
อืม โอ้เนาะ
ไม่อยากนอนเลยบัด
อ้าวอีน้ำไปใส่ไปนอนเปรบ่
ไปหาเก็บอยู่เราหอ
ไปนอนเอาไปนอน
ไปได้
จากแล้วว่าไปซื้อค่อยล้างมือนะแต่ค่อยก็บ่ได้ทูค่อย
พอกระทาแล้วมาเดี๋ยวเขาจะไปเข้าห้องน้ำ
ค่อยก็สลาวสลาวเอาค่อยก็สลาวสลาวเอามื้อนั้นข้อยก็บ่ได้ทูได้ปั้นออกมื้อนั้นค่อยสลาวเอา
นี่ก็สลาก็ได้นะมันร้อน
เอาบัดนี้ก่อนจั่งสิสลาว
เออเฮาได้โลกเลย
คอยฮูกเทื่อนึงแล้วเขาก็สลาวน้ำแล้วบัด
เออ อันนี้ก็สลาวน้ำนี่แหละ
จะแม่นอ้าวพี่น้องจ้ามื้อนี้นะฮ้อนลีลอย่างปลามันสิบ่ได้หอบมาพุ่นบ่
เยอะจักอย่างแล้ว
หอบอย่างเฮ้ย
หอบเมื่อย
สิได้หอบบ่
หอบสังขาร
หอบสังขาร
คันมันมีเฮ็ดยังว่าหอบเฮ็ดมันสิมีบ่
อืมหอบสังขาร
หอบสังขาร ว่าอยากเจ็บยาก่อนไปพี่น้องเอ้ยให้หมอรุ่นก็จังมาจักยังจักยามได้
มันมาจั่งค่อยสิเอาไว้ให้
ยานบ่
มาจั่งค่อยสิซักให้
อย่านะ มาแล้วจะซักให้บ่คือหมูนี่บ่นอกจากก็เคยซักหมูอยู่
เออ โอ้ย แต่คนนี่ก็ยังเคยขนาดให้ซักนั่น
อืม
ตายแล้วเนาะสู
ข้อยว่าแม่นสิย้าน
หมอเถื่อน
ถือจ้าเก่นนะ
หมอเถื่อนนี่หมอกระเป๋านี่
หมอกระเป๋าบ่หมอกระสอบ
แล้วมึงเขียนซ้ำเชือกควายนี่แบกพาดกลับไปกว่า
อือฮึ
สิบ่เป็นหยังจักเทื่อกันนะ สิบ่เป็นหยังจักอย่างเลยบ่เจ็บบ่ไข้คันว่ามันแดก
เสียนห้าวเสือกควายนี่สิย้านบ่ถูกเจียมบ่
อืมล่างหลายคนกับพ่อล่างอีกพี่น้องก็ได้หลายก็ได้ได้หลายเลยล่างผู้เดียวงอมงอมนี่ตายนะคะ
เอออร่อยไหม
ไม่ไหวนะ
โอ้ยจะแม่นเนาะเฮ็ดบ่ได้อึดได้อยากก็จะแม่นอ้าวเดี๋ยวขี้มุ่นมันก็ได้
เออ หาแล้วก็ทิ่มพู
บ่ได้คนอื่นมันอยากโอ๊ยบะดอกนี่บ่ถิ่มบ่นี่
เอาน้ำมาก่อนลืมเรื่องอะไรมันปีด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 
โอ้ของข่อยแห้งแดงจึงครึ่งอยู่ของละตุ้ยยังว่าขาวของข่อยว่าแดงใจห้าอยู่
โอ้ย
มันน่ะนั่งไว้เฮ็ดงานสบายเนาะนั่งเฮ็ดงาน นั่งอัน
น้ำร้อน
ล่างตีนเฮ็ดล่างเฮ็ดขูดเฮ็ดนี่กับ
โอ้ย
ปวดหลังว่าแม่นยัง
เห็นแล้ว
บอพี่น้ำร้อนเอามาใส่ของก่อนพี่ เออ
โอ้ยอันย้อนพ่อให้ประแดกมาละทิ่มเด้อ
เพราะว่า
ผมมาสิบห้าสิบหกโลในตู้มันยังสิเก็บเอาวิญญาณมันไปเข้าตู้น้ำหมูอยู่
โอ้เพื่อนฮอดยามแรกก็เปื่อยเบิด
บ่เปื้อดอกเฮ้ยเอาลงมาเฮ็ดน่ะมันหมุนรวยๆอยู่คืออันก็จะเอาล่างเครื่องซักผ้านี่อืมเห็นบอกเขาเฮ็ดน่ะ
มันรวยๆรถบ่
ง่ายลงเครื่องซักผ้าแล้วก็ปั้นเอาลงเครื่องซักผ้าแล้วก็ปั้นอื้ออื้อแล้วก็
เอาชิ้นนี้ได้ไหม โอ้ยดอกไม้เขาสิบ่เข้มบ่เอาฉีดมาใหม่
ปล่อยลง เข้มก็งามแล้วว่า
โอ้ยมันสูงเยอะ
เศร้า
ให้ไปเที่ยวเดี๋ยวผมจะตั้งไว้
เศร้าเอาตัวนี้นะ
ว่าให้ไปกินบ่
นี่ไม่ได้แล้วนี่บุกดอกนี่
ซีม มาตาไปหน่อย
ทำไมงามแต่เดี๋ยวน้อง
ง่ายให้ผมตัวอย่างสิคือเห็ดให้กูเปิดคืออิ่มแท้บ่
น้ำที่หนึ่ง
น้ำหนึ่งนี่ก็พอเลย
อืมพอแล้ว
ล่างใส่กันกระโดด
เอาเลยลูกไป
มันเก่งเลยมันมี
อืม
ของเจ้านะจะล่างซีดน้ำพุ่นแล้วมันเฮียเบิดบ่ได้ซ้ำมันอากลากอยู่เอาไปเฮ็ดปลาแดกหรือเด้อแกะใส่
อืม
เฮ็ดปลาแดกแกะใส่ได้ไหมเดือนซี่แม่แล้วเออถึกแล้ว
เมื่อมาเรียนที่
จ้างคนเลยแหละ
ถ้าว่าไปผัดว่าคือว่าได้ลายกับแต่พื้นหาบกองมาแต่กระตามันมาล่างเองแย่อยู่
ใส่ถุงแห้งแล้ว
มันมาหนึ่งแล้วยังกระเต็กได้ถ้วยหนึ่งเฮ้ย
ใส่มากกันเลยละกันแต่ล่างนี่พี่น้องเอ้ยหลายขั้นตรงขั้นตอน
คือเอาอย่างเดียวของข่อยนะพื้นมันเป็นสีครีมไปละ
โถ กระซามบ่ได้น้อยๆนะจ๊ะมีแต่กระซามโล่งๆทั้งนั้นเลย
เอามาให้คอยมาอีกก่อน
อืม
ครับ
ไป
อื้อประแดกนี่แหละคอยกันน้ำมูอยู่
เทใส่พี่
พากันว่าสิไปนะเบิ่งแหน่พี่น้อง แดดแต่ก็แดด แดดมื้อนี้น่ะเป็นอันแดด เป็นอัน
ดอกนี่
ปีมันนี่ก็กินสองสามคนกับเบิด
บ่อยากคมบ่อยากมีหยังพี่น้องเอ้ย
อื้อ
ปีมันกินน้ำกันสองสามคนกับเบิด
แดดดีโล
ดอกใหญ่นี่เนาะ
เฮ็ดไข่ก็ได้สองจูบหนึ่ง
ดอกใหญ่ลีลอพี่น้องจ๊ะขายดอกละ500บาทจ้ะซื้อไหม
ส่งต่างประเทศได้ไหม
อีกแล้วบ่เฮ้ย
ถ้าส่งก็
ตั้งแหงบ่ตั้งแหงขายบ่
เอาเสื้อมันเลยมันออกไปดอกไม้ไปสิบบาทแล้วเด้อดอกหนึ่งนะ
ตั้งดอกหนึ่ง
ดอกไม้นาง
งามแต่ต้น ดอกบ่มี
โยมันกำลังเฮ็ดผู้สาวเว้ยเนาะ
อืม
เอาบุญเห็ดปัวกันไหม
เขาบอก
พอ
ไอ้บ้านนะ
ไปแต่ละมื้อน่ะก็เสียงคนไปหาเห็ดน่ะ
พอ
พอแล้ว
สวดสวดว่าแม่นบุญ
นอน
ล่างหลายมันเปื่อย
บ้านพี่น้องเอ้ย
เนย
ข้างนอกนะเปื่อยแท้แล้วของนอกนี่เอื้อยไถ่แล้ว
แล้วมันสิ เสียหายเนาะ
ของจิตุอีตัวนั้นล่างแล้วแต่ตัวนี้ของบ่าวเอือจ้าของบ่าวเอือเนี่ยเฒ่าคือคนคัก
ของนอกนี่เอ้ย บริเท้าเด้
เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส
อ เฮ็ดปวกสีครีม
อีกแล้วบ่
ทั้งเข่าทั้งเงาทั้ง
อืม อืม
บช่วงบซื่นคือบ่ได้ตื่นนอน
อืม อืม
เฮ็ดปวกสีครีมงามกระดอก็ซื้อได้
นี่คือบ่แม่นเห็ดปวกที่มันขาวโพด
อันน่ะ
เห็ดนี่ขาวลีลอนอยู่
อันนี้
อืม
อันนี้
คือบ่แม่นเห็ดปวก ขาวโพด
มันเป็นน้ำกล้องตัวบ่เฮ้ย
บ่ เบิ่งในตาเปล่านี่แหละ
ย่อไปฮอดงานสถานลมมันแล้วเจ๊ก็เจ๊กลากกับบ่ได้บัดนี้ทิ้งโอ้ยคือมันคือกินเหล้าต้มแต่บัดนี้
ทีมทีมทีมก็บ่ได้เลย
ดีแล้ว
ให้กูไปซื้อมานั่น
น้ำส้มพี่น้องเอ้ย
มึงมาซื้อตรงบูดตัว
เอากระน้ำส้มก็มันบูดแต่วะ
น้อยเอาน้ำแข็งใส่แก้วเอ้ยก็กินน้ำนางเอกเด้
ก็ยังมีโล่งได้มาที่บ้าน
เอาเลย
ตัวนางแก้วเอ้ย
ไปเลย
ตัวเรือนี่ก็กันเป็นละโงกละงะ
ล้าง อืมก็หนึ่งกับสาม
อยากนอน
ลาเฟ่
นอนนอน
คืนนี้จะเจ้าเอาหนึ่งตีห้าตีห้าตีสี่ตีห้าตีสี่ตีห้าก็จะเห็ดออกนะ
ใส่อีกดะสามหนึ่งฮะ
ฮะ
ใส่อีก อืม
มันได้นอนฟ้าจังหมด
เอามันเต็มกับสามโลดมาพี่น้อง
ไม่นอนหนึ่งจำเมื่อ
คลิปนี้ก็สิล้างเฮ็ดโซจ้าเฮ็ดลวงลายก็ล้างให้เบิ่งแต่ว่าเออ
มันก็ได้นอนหวานเนี่ย
หามาไม่เมื่อยสิมาหาเบิ่งคลิปเดียวบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องเบิ่งให้มันเบิดทุกคลิป
อ่าอิหยังก็ล่างเฮ็ดโซ
ล้างเฮ็ดโชว์
ล่างเฮ็ดโซหรือล่างเฮ็ดเท้า
เฒ่าถึงบ่สดใส
ทั้งขาวทั้งโต
คนละเท่าคนละโซ่
เฮ็ดแต่เฒ่าคนน่ะโซพี่น้องเอ้ยอื้ออุ้ยจะมาเปื่อยแท้บ่เออ จับแล้วก็เปื่อยโลดพี่น้องเอ้ยตาอ่าวมันอยู่บ่เหอะ
เอาอีน้อยกูสิเก็บ
ดินให้มันอิ่มน้ำแล้วมันหอมบ่ซึม
ไปตี
เฮ็ดอะไรป่นเฮ็ด
แต่ว่าเหรอแม่นางคิดอยู่ไสนี่
เล่นนิดได้นะตัวเฮ็ดแซ่บ
อันนี้นะคือแบบก้อยหนึ่งก้อยแบบ
ว่าจะคิดอันนั้นด้วย
โอ้
ว่าจะคิดสมลองเบิ่ง
ขนาดแซ่น้ำไว้เลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ออกคักซ้ำ
กินแล้วฮอตตะกตองมันต้องแสบต้องหอม
ต้องลูก
เป็นอายุบ่เฮ็ดสมนะ
เป็น
ใส่ผักเทียมหอมๆอันนี้นะครับบ่ได้ใส่ผักเทียมนี่นะ
ถ้ามันเป็นใจกับบีบน้ำส้มใจชูใจ
เฮ็ดนี่นะบ่ได้ใส่ผักเทียม
ทูนเอาไปใส่ปักเตียมเพราะมันจะหอมเหรอ
บ่บ่นี่นะ
อะไร
ตัวของเขาเฮ็ดนี่สมนี่
ไอ้
เขาไว้น้อยบ่สมเฮ็ดนี่
ไอ้ส้มเราเก่งเลยเนี่ยไปแซ่บ
อ่ามือไอ้ผักกูดออกกัน
เขาบ่ได้ใส่ผักเทียม
อื
โฉมยังจะมาใส่เนี่ยต้องห่อแล้ววะ
อืมก็ใส่ถุงยางเอาคืนเดียวเท่านั้น
เหรอ
อืม กินได้
มันอากาศร้อนนี่ยังกระตึกแล้ว
อืม
นี่แหละเสียมันเห็ดลองเบิ่ง
สมสิสมมันเห็ดปวกพี่น้องไม่เคยกินเนี่ยจ้าแซ่บแซ่บแซ่บจนลืมทางกลับบ้านเลยเลยทุกคนแซ่บตรงแซ่บโคเอาซีนงัวมาแลกกับบริคายให้เด้อนี่เด้อ
เพราะว่ามันขาว
เพราะว่ามันเถ่าว่ามันยังได้กระบะผู้สิกินใจสิกินตอนได้
เฮ้ยส่งไปนี่ก็พอแห้งแล้ว
เออ
แค่ด่างเธอเดียวมันก็เกลี้ยงเลย
ล้างอีน้อยล้าง
เอ
มึงก็แล้วสิจะกินนะ
เออก็พูดดีแล้วจะได้กิน
อ่าแตกน้ำแล้ว
ทำไงดีแล้วเฮ้ย
นี่แหละนะเขาว่าส้มบ่ป้า
ล้างเฮ็ด
มันเอาไว้
อ้ามแต่
มันเป็นคือเฮ็ดเบื่อ
อะไรก็จะมาเป็นข่าวพูด
คือเฮ็ดซีเฮ็ดเกิด
เฮ็ดอันนั้นเอ้ยเฮ็ดหยังที่จะไปเก็บนะเฮ็ดอันโคยสร้างเอาไปเจาะเขากินนะ
อาสะ
ข้าว โคยฟังดีๆนะ โคย
เฮ็ดโคยซ่า
เดี๋ยวเป็นเศษเป็นใยอยู่นะ
กะแซ่บ
จะสิกินอะไรมัน
ยำเข้าปาก
อ๋อ
นี่เนาะเหนียวเลยสำนีคือกินซีกล้วยผักมันได้ดีกว่า
จบ
มันฮีก็จะออกมาล่างน้ำปลอปลอ
มันก็อยากออกมาสู่อากาศตะวะ
มันจะออดเห็ดปุอะ
เฮ้ยจะออดเฮ็ดปุอะ
มันออกมา
มันออกมาดมมึงบ่
เพราะมันมันทอดบ่
อ้าวไอ้ยังอันนี้นะ
เอาโลด
โอ้ย
ขามันนั่น เออสิเฮ็ดชมให้กิน
บอกนะว่า
โอ้ใจจะได้กินแล้วเราชูส่งมา
นี่ปั้นอันนั้นนี่
อืม
อืม
ปั้นนะบอกว่าแม่นอัน
นี่คือผ้า
อืม
นี่คือเสื้อ
เฮ้ยซาวเอาโลดนะอาติ
สาวโอ้ยสาวเบิ่งแดขี้ดินนี่ลำๆอยู่สิสาวมันได้ว่า
นี่นี่พ่อโลดนี่นะคือเอาโลดนี่เนาะนี่มานำซองมันมันได้ลูกเลยนะ
มันสิเป็นวันอาทิตย์นะ
ฮะ
ไม่เป็นสำเนี้ย
สิวันเช้า
ก็สุ่มมันเท่านี่แหละ
อืม
จะให้มันเป็นวันจันทร์อังคารพุธก็ไม่ได้แล้วนะ มันก็เลยเป็นพฤหัส
ใช่ไหม
มันจะเป็นวันอาทิตย์แหละ
ล้างอืมไปเก็บมาใหม่แล้วก็มาล้าง
นั่งไปดังไพ่บ่
เออ
บ่ได้สิไปหาเฮ็ดละโงกไปหาเก็บเห็ดปวกให้มันเมื่อยเด้อ
อีหรือบ่ ขันล่างเด้ได้มากก็ได้
ความรักเหมือนเห็ดละโงกยามฝนตกกระโตกโลกเพกเลกบาและเก็บไม่ทัน เห็ดเหล่านั้นกำลังตายเอกเลย
ใหญ่
นางอำมาลามักเราอุ้ย
นี่นี่ได้แต่นั่นนี่
ใหญ่ลีโล
อีดอกก็ได้โดดไปใส่ว่าข้ามห้องไปใส่ไผว่าพื้นไผว่าแมงมันไม่อยากกินเบิดละ
อืมสำคัญที่ละโงกพี่น้องเอ้ยดอกเดี่ยวเพอเวอร์
ต้องได้มาล้างทีละดอกนะจ๊ะ มันไม่ได้ง่ายคือหลังเห็ดพอหนังนะจ๊ะ
อืม
คันหุ่ม
ความเห็นเด้ดอกบานพะลือเพเล่อยู่ว่า
แล้วมันเน่าหมดบอกนี่นะ
โดดไปใส่
ม่วนนะม่วนแต่ตอนพ่อตอนเก็บพี่น้องม่วนคักตอนนั้นนะ
มันต้มเหนียวบูดหมดบอก แม่ก็ยังมีเอาไปอุ่นสักอันมันบูด
แต่จะพ่อหลายๆยามเก็บนะคือว่าข้าวเดียวหนึงแล้วแล้ว
อะไรไปเตะถิ่มมุจุตุย
มันบูดก็เอาไปอุ่นที่ข้างเอาหนึ่งไว้อยู่แห้งบ่อนี่เขาผ่านใหม่แต่มันดิ้นไว้แน่แต่มัน
ว่าเก็บสา
ยังจะตัวเจ้าหนึ่งเอาบ่
อืม
ก็มีนิดนึงแล้วก็ได้เอา
น่าหล่น
หนึ่งให้น้ำมันหยาดลงนะเฮ้ย
ค่อยไม่เยอะอันซื้อพี่เลิกคนนั้น
ที่ใส่ยัง
มันธรรมชาติเชื่อ
ไม่เกิดได้ไหมวะ
เออ
ใส่อยู่
เสื้อเกลือเสื้อเพื่อเขาจะมันบูดเขาแบบนี้
อืมแล้ว
อืม
อืมสิบูสิบู
เออไงเผายามันบูดกันใส่
อืม
อืมบ่มีบุ
โอ้ยตัวไหนมันเปื่อยก็จะทิ่มมาอะไรกลัว
เนาะจืดเถอะป้าคือเป็นอะไรนี้
เสียดายก็เรากระเดียเด้
นี่
อาย่านบ่ได้ซองกะตา
บอกว่าปล่อยให้มันไว้อยู่ป่านะให้มันเป็นเสื้อปีหน้า
ย่านบ่ได้ซองกะตาเหอะเนาะ
เมื่อวานนี่กระซ้ำนี่เฮายังบ่ได้เอาเลยตุ
จักมื้อว่า จะว่ามื้อวานนี่ยังจักว่าพากันไปดี
ไปเลยล่ะไปเลยล่ะบอก
ไปเพิ่นว่าบ้านลิโลนอยู่
ตั้งโชว์ให้ยังตู้ทำมันตู้เป็นตะกินกับแกงกินเป็นยัง
เตะทิมรถ
จริงเหรอ
มันเป็นตะกินบ่
อืมอืมอืมเตะทิมรถ
อ๋ออันนี้ใส่นี่ใส่
ได้อีน้อย เสียงเจ้าน่ะได้อีน้อยลีลองลีลองอยู่ได้น้อย
เดี๋ยวโทรศัพท์ใจร้อย
ไปพี่น้องเอ้ยกสิขอเก็บภาพบรรยากาศล่างเฮ็ดโซ่ไว้เพียงสำนีกันแล้วกันบ่แม่นอันนี้ได้
ที่บ่ตู้กินเนาะ ที่บ่บ่ แห้งกินอยู่ที่บ่
อันนั้นเป็นโคตรแรกโคตรกับโคตรแรกนะพูดต่อโคตรแรก
พี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องเอ้ยสบายดีจ้า
เดี๋ยวบ่ายสอง
แล้วซี
บ่ได้บ่ายมาดิ
แต่คนนี้ไม่ได้เชฟบ่
สีมึงดูกันนะ.